สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าโอ้ย ผมก็ได้มื้อนี้พามาเข้าป่าเด้อค่ะเบิ่งข้างหลัง เรื่องของเรื่องเห็นแต่หมู่ไปเก็บเห็ดจ้าพี่น้องจ้าบัดนี้ก็สิ มาหาเห็ดคือกันจ้ามาหาเด้อจ้าบ่แม่น มาเก็บเนาะ <laughs> การเห็นก็สิเก็บจ้าพี่น้องจ้าคันบ่มีก็แสดงว่าบ่มีแสดงว่า มาย่างสูดอากาศออกซิเจนนำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็มากับเดอะแก๊งคือเก่าเลยจ้ามากับหมาแล้วก็มากับแฟนนี่แหละจ้า ต่าง มาย่างเล่นต่างมาดูดอากาศออกซิเจนนำจังซี่นะจ้ะ ป่าไม้ก็เขียวชอุ่มเป็นปุ่มมุมมองจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะนี่ เป็นร่องน้ำเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อุปกรณ์ของเฮาก็เอากระตามาเรียบร้อยจ้ะ <laughs> เอาถุงมือมานำ เอามีดมานำเตรียมพร้อมเลยจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามีก็ได้เห็นเห็ดถ้าบ่มีก็ มาย่างเล่นจ้ะพี่น้องจ้าโอเค ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะบรรยากาศเนาะจะงาม บรรยากาศเพิ่นงามอยู่จ้ะ ปรับกล้องก่อน นี่เนาะ น้ำ อันนี้มีตลอดปีเด้อจ้ะน้ำใส ใสเห็นมีปลาก็เห็นหอดโตนพุ่นละ นี่เนาะ บรรยากาศเขียวชอุ่มเนาะ เรื่องของเรื่องมาหาเบิ่งพออีหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะคือฝนมันตกตลอดเลย นี่เนาะ น้ำก็เป็นสายไปพุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาก็ย่างตึกตึกมาเลยนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นสิออกประมาณนี้แหละเนาะจ้ะอันนี้คือเป็นเห็ดผึ่งอันนี้ออกมาก่อนเนาะจ้ะแถวบ้านบีเนาะ เพิ่นสิออกดอกน้อยๆดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นก็สิเฒ่าแบบนี้เฮาก็บ่เอาเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ ก็ว่าปะให้เพิ่นเป็นเสื้ออีกต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หาซอยกันบาดนี้มันสิดอกน้อยๆดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้ามีเพิ่นก็สิเกิดขึ้นเลยจ้ะเนี่ย เนาะ ดอกเล็กจริงๆจ้ะ เฮาก็ตัดเอาแต่ เอามีดมาก่อน ตัดเอาแต่นิดเดียวนะจ๊ะเอาแต่ดอกมันเนาะ เนี่ยเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้คือ กำลังขึ้นเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะหลังจากนั้นอันนี้มีแต่ปลาเห็ดแบบนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวบีสิพาไปเบิ่งอีกปลาเห็ดที่มันดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ แต่ว่าดอกใหญ่เนี่ยมันสิออกซ่าเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องหาไปแบบนี้แหละจ้ะ ถ้ามันสิมีดอกใหญ่ๆมันซะก่อนเนาะ ยาย โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเพื่อนสิเห็นเพื่อนเด้อหา นี่เพื่อนสิออกเป็นดอกแบบนี้จ้ะถ้าเพื่อนออกเนาะเนี่ย ตอนนี้งอเพิ่นซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะดอกน้อยๆเนี่ย <laughs> ก็งอเพิ่นเนาะ ก็หาไปจังซี่แหละจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นสิออกเพิ่นสิออกอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ดอกจ้ะ ถ้าเห็นดอกนึงแล้วเพิ่นสิเห็นหลายๆเนาะ นี่อันนี้เฒ่าแล้วบ่เอา โอ้เพื่อจะได้กินดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เฒ่าแล้วก็บ่เอาเนาะ เนี่ย คือมีคนมาหาก่อนหน้านี้แล้วจ้ะเห็นเพิ่นตัดขานี่เนาะ เนี่ยมีคนมาหาก่อนหน้าเฮาเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยถ้าเพิ่นสิอยู่เพิ่นสิอยู่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ย เฮาก็เก็บเอาดอกซ้ำนี้เนาะจ้ะ เนี่ยกระดอกน้อยๆจังซี่ กำลังสิขึ้นหลายๆจ้ะ เนี่ยเนาะดอกน้อยๆกำลังขึ้นอันนี้เฮาก็เอาดอกใหญ่เนาะจ้ะ ใหญ่แล้วเฮาก็เอาจึ๊บ ก็ตัดขาเนาะจ้ะ เนี่ย ดอกใหญ่ซ้ำนี้เฮาก็เอาเนาะ ก็สิได้งอเพื่ออะไรจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกซ้ำนี้ก็เอา คือใหญ่แล้ว ดอกนี้ก็เอา ใส่แบบนี้อีกบ่จ้ะ ก็สิงงๆในเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะผู้เบิ่ง ดอกนี้ก็เอาเนาะ ใส่อีกแล้วคะ อันนี้ยังน้อยโพดจ้ะน้อยก็เอา ได้มากแล้ว <laughs> กำลังพอดีจ้ะพี่น้องเนี่ย มื้อนี้พามาหาเห็ดแน่ละ เนี่ย ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ เนี่ย นี่คือใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่แล้วเขาก็เอาจ้ะตอนนี้งอเพิ่นหลายหลายจ้ะต้องงอเพิ่นเด้ เพิ่นออกใหม่จ้ะ เนี่ยก็เอา ถ้าเฮ็ดอันเพิงใหญ่มากแล้วก็บ่ได้งอดอกน้อยดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ไหนอีกเนาะนี่จ้ะ โอ้ เหลือแต่ฝามันบาดนี่ เดี๋ยวต้องตัดขานะจ๊ะ เนี่ย ตัดขาก่อนจ้ะ เห็นมีคนมาเก็บน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นเพื่อนตัดขาทิ้งไว้เนาะ พี่ก็จะเอาดอกประมาณนี้แหละจ้ะคือ แกงบ่ต้อง เอียงก็บ่ต้องผ้าบ่ต้องหยังเลยจ้ะซ้ำนี้พอดีเลยจ้ะ อันนี้ดอกหักก้านหักเหลือแต่ ดอกก็เอาด้วยจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเลือกบ่ได้จ้ะเพิ่นออกใหม่ ดอกส่ำนี้กำลังกิน พี่น้องจ้านี่แหละก็คือเห็ดที่บีตามหาเพิ่นเนาะจ้ะ ใหญ่มากๆดู นี่ล่ะเห็ดผึ่งหวานนะจ้ะเนี่ยแหละที่เห็ดที่บีตามหาเนี่ย เพิ่นออกอยู่นี่คนเดียวเนาะจ้ะ เดี๋ยวบีสิพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งเนาะ เนี่ยเราก็ตัดอันนี้เลย เนี่ยที่บีตามหาเนี่ยอันนี้แหละดูสิ ขายังใหญ่อะจ้ะ ฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะมัวแต่เก็บเห็ดยังบ่ได้สวัสดียังบ่ได้เซฮายจ้ะนี่ก็คือเก็บเห็ดที่เก็บมาเนาะจ้ะมีหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้ะบัดนี้ก็สิเอามาล้างเนาะอันนี้ก็เป็นเห็ดนาแหละคือกันกับบ้านเฮา <laughs> อันนี้กินไปแล้วครึ่งนึงคือเจ้าของป่าจ้ะพี่น้องเจ้าของป่าเพิ่นต้องกินก่อนคือตัวถาดเนาะ อันนี้ก็คือกันจ้ะ เนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าได้หลายส่ำใดเนาะ เทออกมาแล้วก็สิได้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้สิเป็นพวกเห็ดนาแหละเนาะจ้ะ เนี่ยเห็ดนาแหละแบบนี้เนาะจ้ะ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะจ้ะอันนี้มีแต่เห็ดนาแหละเบิดอันนี้คือเห็ดเผิงเนาะจ้ะบ้านบีเพิ่นสิ เห็ดเผิงแบบนี้เพิ่นสิออกก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่ เห็ดเผิงดอกน้อยๆจังซี่ เพิ่นสิออกก่อนเนาะตอนนี้ยังเลือกบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะต้องเอาเพิ่นมาซะก่อนจ้ะดอกเถาแน่ดอกอ่อนแน่ดอกนุ่มแน่นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้ะคือตอนที่บีไปหาเนาะก็มีคนเก็บไปก่อนหน้านี้เห็นเพิ่นตัดตีนตัดตีนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะนี่ดอกซ้ำนี่กำลังงามเนาะ ถ้ามันหลายหลายถ้าช่วงมันออกหลายๆถ้าดอกงามๆนั่นนี่บีก็เอามาเนาะจ้ะเอามาต้มไว้เลือกเอาแต่ดอกน้อยๆงามๆแบบนี้เอามาต้มไว้แล้วก็อัดใส่ฟรีซไว้เนาะจ้ะไว้กินยาม หนาวยามมันบ่มีเนาะจ้ะ นี่แหละก็ได้ซ้ำถ้วยนึงได้หลายเติบอยู่จ้ะเห็ดอันนี้เนาะ แล้วก็นี่เห็ดผึ่งดอกใหญ่ๆแบบนี้ก็มี พวกตูถากินเนี่ยจ้ะได้ดอกเดียวจ้ะอันนี้แหละเฮ็ดอันนี้แหละที่บีไปตามหานี่เพิ่นยังบ่ออกจ้ะพี่น้องจ้ามาแกงสุดยอดเลยดอกอันนี้ผู้ อันบักใหญ่นึงตีนบักใหญ่นึงจ้ะพี่น้องจ้ะ สรุปแล้วก็สิได้ซ้ำนี่แหละจ้ะดีกว่าไปย่างเล่นซื่อๆจ้ะย่างแล้วก็หามานำได้แนวกินมานำเนาะจ้ะก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ ดอกน้อยๆแนวนี้ปกติสิบ่เอาดอกจ้ะดอกเถาแบบนี้ดอกใหญ่แบบนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้เลือกบ่ได้จ้ะ <laughs> เอามาซะก่อนเนาะอันนี้ก็เลือกบ่ได้ กินไปครึ่งอันดอกเลยก็ต้องเอาจ้ะอันนี้ก็ดอกใหญ่มันยังงามอยู่แต่ว่าก็เหลือครึ่งดอกก็เอาเนาะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แล้วแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมือจักมือใดล่ะสิแกงสู่กินเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย